มาแล้วครับ
เราก็เตรียมงาน
ตอนนี้เราทำกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
วันนี้จะทำเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับตอนนี้
อ๋อไหนครับสภาพเรือ
นี่ครับสภาพเรือตอนนี้
นี่ อ๋อนี่ครับ รู้สึกว่าคลิปจะมีหลายตัวแล้ว
<laughs> ใช่ใช่เยอะมากเลย พอดีตัวนี้เรือตัวนี้คนต่างแดนส่งมาให้
อ๋อ
ว่าจะเอาไปช่วยน้ำท่วมซะหน่อย
นี่ก็คือผู้กำลังตกแต่งกันอยู่นะครับ
อ้วน
เอา
มีไหมตัว
แต่รับก็รับไป อ่ะ นี่ใส่ในลังนี้นะที่ว่าทำแล้ว เดี๋ยวหาย ฝามันไปไหนไม่รู้ ไอ้ฝานี่ ฮะไม่ไม่ไอ้นี้ ฝาอันนี้ อ๋อ เดี๋ยว นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครบแล้ว สามอันนี้ครบแล้วใช่ไหมไอ้นั้นที่เหลือเนี่ยมีมีส่วนอีกยี่สิบเก็บไว้นี้ก่อนไงต้องรอวันนู้นนะว่ากี่คนอะไรยังไง จริงๆเรามีไอ้นั้นนะเรามีแปรง